1.9 โปรครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาดูนะครับคันนี้ น่าจะใหม่ถอดดั้มอีกเช่นกันนะครับจาก2ยางเปอร์เซ็นต์ครับ เอาละครับมาดูครับเดี๋ยวเรามาดูครับคันนี้เป็น
อันนี้คนผ่านคันแรกครับพี่ผ่าน
คันแรกครับคันแรกครับ คันนี้เป็นคันแรกครับ
211นะ
อำนาจโลหิตเสถียรครับ2ยางเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ ยังไม่มี คะแนน
เพิ่งมาสมัครสนามแรกรถน่าจะเพิ่งเสร็จ
ยกหน้าไปเลยไม่เข้าเกียร์ก็ไม่เข้า
แก้ไม่เข้า
ยกหน้าอย่างเดียวไม่พอครับ
รถดับอีก
ผมว่าเอาดีกว่าครับ
ดับไว้เครื่องน่าจะดับนะ
ดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่องแล้วเดี๋ยว
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเข้าเกียร์พัดเข้าเกียร์ก่อน
เก็บครับ
มาเลยครับ on track อยู่ก็เป็นเบอร์208ครับมานพศรีวิไลครับอู่แบงค์บ้านนานครนายกผลิตภัณฑ์โตเกียว อันนี้นี่เป็นทั้ง
แบงค์วันนาครับ 1.9 ครับ
แชมป์ ของปีที่แล้ว รับเงินแสนกลับบ้านนะครับเนี่ย แชมป์ประจำปีนะครับของปีที่แล้วนะครับ100,000 บาท สนามสุดท้ายนะครับ คันนี้นะครับทำสถิติไว้ 9.6 นะครับ ที่ผมเคยเห็นนะไอ้ที่ไม่เคยเห็นผมไม่รู้นะครับ ที่เคยเห็นนี่ 9.6 เนี่ยวิ่งมาแล้วนะครับแบงค์บ้านนา นครนายก และคั ต่อไปในน้องใหม่ล่าสุดเลยครับ201เนี่ยน่าจะเป็นของป๊อกแปดริ้ว ใหม่ล่าสุดเลยนะครับเพิ่งทำมาใหม่ๆเลยคันนี้
มาเดี๋ยวเรามาดูกันนี้ครับหมายเลข208ครับ
มานพศรีวิไลครับ
แบงค์บ้านนานครนายก60 ฟุต 1.310 ครับ
ดีกว่าพี่พัน 131น่าจะมี966ไหม บอ
94 ครับ
94 เอฟเค
9.457 ครับ6 ฟุต 1.310
เอาแล้วครับ
เฮียแล
ครับ
94
้ว
232 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ความเร็วปลาย 232 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 60 ฟุต 1.310
1.9 โปรนะ สวัสดีครับ แบงค์บ้านนาเมื่อกี้ ป๊อกไปเร็วครับ
แม่เสียง
ป๊อกไปเร็วครับ 1.9 โปร
ยังไม่กังวานเหมือนรถพวกตั้งแบงค์นะ
แต่สีสวยนะ
สีสวย
สีสวยมาก
เขาเรียกว่าสีออกทองเขียวอะ
สีนี้สนับสนุนโดย
ใครครับ อ๋อประยุทธ์ครับ
ไอ้สัตว์ กูสาไม่พูดแล้วนะ
มองหน้าแล้วก็พริบตากูรู้เลยว่าพูดสีอะไรเนี่ย
ก็มึงดูเดี๋ยวมองข้างๆเนี่ย
ใช่เลยครับ
ใช่ไหม
เป็นสีที่
น่ะ
อัปยศ
เฮ้ย ที่ผ่านแล้วมึงแยกนั่งกันอยู่
ไม่ใช่รถคันนี้นะหมายถึงสี
มึงไปอยู่ไม่ต้องไปอยู่คู่เลย
ผมเนี่ย
นั่งเก้าอี้แดงนะครับ
ชอบแกมากเลยนะ
ดูนะครับป๊อกแปดริ้วครับไป
ไปได้
เอ้า
อ้าวเฮีย
หายเลยครับ
อะไรเกิดขึ้นครับ
มงคลชัย
เฮ้ยดับอีกแล้วอ่ะ
กูว่าเมนร่วงว่ะ
ขับครับต้น
ดับอีกแล้วอ่ะ
เหมือน
หายไปเลยตอนสับสาม
มันมีน้ำมันตรงเนี้ยบ๊อกออกมาเนี่ยปึ๊บเนี่ยเหมือนเมนร่วง
สวัสดีครับ
เนี่ยมึงนี่รู้เยอะนี่แอบไปอยู่ในเครื่องยนต์มาปะเนี่ย
สวัสดีครับ
เชื่อผมเนี่ย
เครื่องบินเลยที่ผม
อ่ะ มาดูครับวันนี้เป็นน่าจะอนุวัฒน์ดีขับนะ
ถูกต้องถูกต้อง
หรือว่าน้องหนุ่ยฟังเองเอกชาติ
เพราะว่า ทางกรมอุตุวิทยาแจ้งมาเชียงใหม่ฝนตกมากเพราะฉะนั้นที่เครื่องบินลงไม่ได้ดีเลย์4
ก็ทำให้
ชั่วโมงครับ
4 ชั่วโมงไม่ต้องไปแล้วเอ็มเอ้ยอยู่กรุงเทพเลยแหละไปบางแสนปะ
ใช่ครับ เอาละครับพร้อมแล้วเบิร์นได้เลยครับ กูสงสัยมันเอารถไปทำอะไรบางแสนโดนไม่ได้ไป กูสงสัยเรื่องเบิร์นยางขนาดนี้ควันยางไปอยู่ไหนหมดวะ
หน่วยเปิด
นี่ว่าค่าโปวะ
1.9 โปรครับ
ควันยางไปไหนหมดวะ
หน่วยเปิดขับเองนะ
ควันยางไม่มีเลยครับ เรื่องเนี่ยในรุ่นนี้1.9 โปรเนี่ยพี่ฟัง
ว่า
ใช้ยางตัวเดียวกับ 3,000 โปรนะ
ขนาดเดียวกันขนาดเดียวกัน315
แต่ขอโทษนะเครื่องยนต์เนี่ยเล็กกว่านะแต่สามารถเอา
ถูกต้อง
มีแรงบิดที่จะบิดยางให้ออกได้
ถูกครับ
ถือว่าเร็วครับ เร็วมาก
เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับคันนี้เป็นอนุวัฒน์มณีครับ
สิ่งนี้ ใช้ได้ครับ 1.327
โอ้ยโฟ 1.3 ครับ
มีแน่ครับ9เนี่ย9เท่าไหร่
โอ้โห
โอ้ติดเลยครับพี่พันธ์น่าจะท้ายน่าจะ
10.022 ครับ
เหมือนถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์สเตอร์ตันครับลากเกียร์6ยาวเลยสเตอร์ตันครับต้องลดสเตอร์อีก2
191 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ก็ความเร็วปลายเนี่ย190เองอ่ะ
วัน ใช่
ถือว่าน้อย
มันเหมือนกับ
สวัสดีครับ
น่าจะ เอาละครับมาดูกันนี้ครับหมายเลข202ครับตั้งแต่บ่ายจนเย็นประกาศนามสกุลมันถูกก็ดีครับเทพพิทักษ์ส่งเสริมครับ
ส่งเสริม
จากทีมงานช่างแจ็คบางย่าแพรกครับโกบูมอินเตอร์ครับ
ผมจะบอกพี่อยู่ ครับชายเปรม
คันนี้เป็นรถของลูกชายช่างแจ็คนะครับ ดูนะครับใส่แว่นเดินอยู่ข้างหลังนะครับ200นะค่าโฆษณาไว้เป็น200ไว้ค่าประกาศชื่อ 200 ไว้
สั่นหัว สั่นหัว
ไม่จ่ายตบด้วย ไงดูว่า
เสียงกังวานเลยนะคันนี้
ใช่ครับเดี๋ยวดูครับ
ค่อนข้างที่จะเสียงใสและกังวาน
เดี๋ยวมาดูครับช่างแจ็คจะโดดเฮหรือไม่เฮเพราะตอนนี้
ตอนนี้เวลาดีสุดเนี่ยเป็นทางด้าน ช่างแจ็ค
แบงค์บ้านนา
9.4
9.452 ครับเดี๋ยวมาดูครับช่างแจ็คครับ
ตั้งแจ้งไว้แพ้ครับ 19 โปรครับ
จะทำยังไงครับถึงจะขึ้นมายืนอันดับหนึ่งได้ครับ
ออฟ เทพิทักษ์ครับ
และดูเวลาครับผมพิพุทธ 1.353 ครับ
เอาว้าว
เอา เกียร์ไปแล้วครับ
9มีแน่
โอ้ 99 ครับ
9.937
โย
9.937 ครับฟุต
ยกล้อไปอีกทีครับ
ยกล้อแล้วมันเหมือนว่ามัน
1.353 222 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสวัสดีครับ
ช่วงรอยต่อตรงนั้นมันไม่ดีอะ
นอ
สวัสดีครับ
นอนที่ไม่ใช่เลยนะผมจะได้นอนแค่ตี 4นะมาซ้อมรถวันศุกร์
เขาก็สุดด้วย
ซ้อมรถวันศุกร์เสร็จปุ๊บ
แล้วก็รถจอดนี่เลยแล้วก็มีโรงแรมตรงนี้
นี่เลย ฮะ กลับไปเปลี่ยนเครื่อง
เอแม่กองครับ19 โปรครับ
นี่ครับ คนนี้เป็นผู้ชายที่เร็วที่สุดในค่ำคืนนี้นะครับ พิพิธอนันต์ครับ กดไป F5 Pro นี่กดไป8-2เป็นผู้ชายที่เร็วที่สุดในค่ำคืนนี้
เอาแล้วครับคนขับบอกเช็ดกระจกให้หน่อยครับกระจกมัวครับเช็ดกระจกให้หน่อยครับผมมองไม่เห็นครับ ทีมงาน service ครับเตรียมตัวเลยครับเอบอกลายที่เหลือเช็ดกระจกครับ มีน้ำมันด้วย ของใครวะ
ครับบอกว่ามีน้ำมัน ผมบอกหมอไม่ต้องเช็ค
9โปรครับ
เช็ดข้างในครับเป็นข้างในครับ
หมอบอก เขาบอกให้เช็คข้างใน เช็คข้างในห้ามเช็คข้างนอก
ทีมงานก็เช็คข้างนอกครับบรรลัยแล้วครับคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับคันนี้ครับ พิสิทธิ์อนันต์ตันจตุรงค์ครับอ้ำมะพร้าวอ่อนอู่เอแม่กองผลิตภัณฑ์เวต้า อันนี้เป็นสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับ
เอาด้วย เอา
อ้าว
โอ้
ร้อยครับ
ยเซ็งเลยที่ฝาเกียร์ดัง
มา เผาบ้างครับสวัสดีครับ
โอ้โหชัดเจนครับ
สวัสดีครับ
อย่างนี้
ตบมือ